มือใหม่ผูกตะกร้อตกปลาหน้าดิน ด้วยสาย พี อี ง่ายๆ ให้สายถ่างออกแบบนี้ทำยังไงไปดูกันเลยครับ เราเริ่มจากที่เรานั้นซื้อตะกร้อมาเป็นตะกร้อเปล่าแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรานำสาย พี อี กับสาย เอ็น ของเราให้มีเส้นที่ขนาดเท่ากันนะครับ และตัดมาความยาวเท่ากัน จากนั้นเราจะผูกตรงนี้นะครับผมจะต่างจากผูกตะกร้อตกทุ่นลอยนะครับ ตกทุ่นลอยนั้นผมจะผูกใส่ลูกหมุนใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวบน ให้เราทำแบบนี้แล้วเอานิ้วสอดไว้ แล้วเราก็บิดแบบนี้นะครับ บิดเหมือนกับเราผูกลูกหมุนนั่นแหละครับ บิดได้ห้ารอบ แล้วเราก็สอดสายปลายสายทั้งสองสายของเราเข้าไปตรงห่วงที่เราเอานิ้วสอดไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ดึงรัดเข้าให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็ตัดปลายสายด้านสั้นของเราทั้งสองสายนั้นออกนะครับ สายนี้นะครับ เราตัดแล้วเราก็เอาไฟแช็กจี้ไว้ จากนั้นเราก็ดึงสาย พี อี ของเราให้ตึงนะครับผม ถ้าใครถนัดใช้หัวแม่เท้าก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมถ่ายคลิปผมก็เลยทำไม่ได้ ก็ทำแบบนี้นะครับ เอานิ้วสอดไว้แล้วก็ดึงลูดรัดเข้าไปแบบนี้นะครับ หมายความว่าให้สาย พี อี นั้นตึง แล้วก็ใช้สาย เอ็น นั้นผูกแบบนี้นะครับ ผูกแล้วก็ดึงรัดเข้าไปรัดเข้าไปจนกว่าจะถึงความพอใจของเรานะครับ ชอบยาวขนาดไหนก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็ตัดแล้วก็ไฟแช็กจี้ไว้ แล้วก็ผูกตาเบ็ดของเราใส่เข้าไป ส่วนตัวล่างแล้วก็ผูกเป็นปกติเลย